สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันสูตรที่มันเข้าเนาะ นี่ค่ะ เข้าหนึ่งหนึ่งด้วยค่ะ ใครซื้อตามสูตรนี้ก็ได้ มี เอฟ ซี บอกว่าไม่เข้า ก็ทำให้มันเข้า เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ลง แต่ก่อนว่าคิดว่าจะลงคลิปเดียวนะคะ เอาเอาสูตรนี้ลง บางคนอาจจะไม่เข้าใจ จะเอาลงให้ดูนะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าจะเอาลงเอายอดวิวนะ ลงวันละสิบคลิปก็ได้ แต่อยากให้ เอฟ ซี ถูกคัดเลือกตัวเด็ดๆลงให้ มี เอฟ ซี บางคนบอกว่าอยากได้ยอดวิวมาก ถ้าถ้าเอสอยากได้ยอดวิวนะ วันหนึ่งลงสิบคลิปก็ได้เลขลาวนะ มัน <laughs> สูตรเลขมีเยอะแยะ ผิดถูกไม่ว่ากัน เอสจะเอาสูตรนี้ลงให้อีกนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อันนี้สูตรนี้มันจะเข้ามาตลอด สองหก ศูนย์สอง ตัวกลับ สองเก้าตอน สองเก้าสองหก เข้าเท่าสองตัวคลิปก่อนนั้น อันนี้ก็เน้นสองหกแต่มันมาออกหนึ่งหนึ่ง จะเอาคลิปนี้ลงอีกมาดูกันเลย ก่อนว่ามันจะไม่เอาลงแล้ว มี เอฟ ซี อยากได้ บลอเนาะ บนล่าง พุธที่สิบสองทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยากได้ จะลงให้ค่ะย้อนดูที่เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เราจะใช้สองตัวนี้บวกกันแล้วบวกสองคงที่ หมื่นบวกสิบ ก็คือเจ็ด บวกศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสอง เจ็ดละแปดเก้า เก้า ศูนย์ สองเจ็ด อันนี้บวกห้านะคะ ก็คือเก้าสอง เก้าศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สูตรนี้บนล่าง ถ้าเราจะใส่หลักร้อยก็ เอาขีดบอก อืม ปากกาสีเบิดแล้ว อืม ปากกาจะหมดแล้ว เร็วไปที่ศูนย์สองนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากัน เอาใหม่ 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 ลงไปคลิปก่อน ตอนแรกคิดว่าจะลงคลิปเดียวนะ แต่ เอฟ ซี บางคนก็ยังไม่เข้าใจ ยังอยากได้ที่มันเข้าเนาะ เก้าบวกศูนย์บวกสอง เก้าบวกสอง ศูนย์บวกเก้าบวกสอง เก้าละสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง สอง เก้าบวกสอง เก้าละสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง หก จับคู่คือหนึ่งหนึ่ง เป็นบนล่างนี่ ก่อนหน้านั้นก็เข้าสองเก้าเนาะ จังมามาสองหก จังมาสอง หนึ่งหก สองหนึ่ง สองหก เรียกเข้าไปที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ถ้าเราจะใช้หลักร้อยก็เก้าบวกเก้า บวกเก้าบวกเก้าบวกสอง บวกเก้า แปด เก้าสองเป็นแปดเนาะ สิบได้เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองสามหนึ่ง ก็คือ เก้าศูนย์สอง สองศูนย์สอง สามสองศูนย์ เนี่ย เข้าที่สามศูนย์สองตัวกลับนะคะ เป็นตัวกลับ อันนี้สิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่ง อันนี้ไปที่หนึ่งหนึ่ง <laughs> เลขไปที่หนึ่งหนึ่ง ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มา คิดว่ามันจะมาสองหกเลย เลขที่ออกคือสามแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด แปดบวกสามบวกสอง แปดบวกแปด สามบวกแปดบวกสอง แปดบวกแปด บนล่าง ทำไมมันมาเป็นบนล่าง โอ้ยคิดว่าจะมาสองหกสองหนึ่ง แปดเก้าสิบได้สาม แปดบวกแปดเป็นสิบหก หก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง สามหก สามหนึ่ง สี่หก สี่หนึ่ง นี่นะคะ แอดได้ลงไว้อยู่ตรงนี้ไว้ให้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้คิดว่าจะลงให้มันพอ <laughs> จบ อันนี้คลิปที่มันเข้านะ แต่ เอฟ ซี ยังไม่เข้าใจ ลงให้ใหม่ก็ได้ เอฟ ซี ยังไม่เข้าใจ เอาตัวที่มันเข้าเนาะ แปดสองเป็น แปดแปดเป็นสิบหก บวกแปด บวกเก้า อืม น่าจะเอาส่วนนี้ลงดิ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สี่ห้าหกได้หกเจ็ด นี่คือหลักร้อย ถ้า ถ้าหลักร้อยมา จะมาที่หก สี่หนึ่ง เจ็ด สี่หนึ่ง ชอบสี่หนึ่งนะคะ หก สี่ หก เจ็ด สี่หก สาม สี่หนึ่ง สาม สี่หก ชอบตัวนี้นะคะ ตัวข้างบนใครชอบก็จับหลักร้อยใส่เอง นี่คือหลักร้อยนะคะ เอาแบบสามตัว ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดหกตัวกลางออกเหลือสามกับเจ็ด คู่ขี้เนาะ สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ มันจะมาเข้าตัวไหน เลข เลขประจำวันหนึ่งสองเจ็ดมันมาออก ออกเลยนะคะ หนึ่งสองเจ็ดเมื่อวันจันทร์นะ หนึ่งสองเจ็ด มาหนึ่งหนึ่ง มาที่หนึ่งหนึ่งเลย เจ็ดเข้ามาที่เจ็ดแปดนะ มา สองไม่มา แต่มาหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดเนาะ วันนี้วันพุธก็คือ สามสี่เก้านี่วันพุธนี่ติดสามติดเก้าติดสี่เอาเลยติดสามติดสี่นี่ติดสี่ชอบสี่นะ สามก็มีเด้ เลขประจำเลขประจำวันเนี่ยมันจะเข้าอ่ะ สามสี่เก้านี่บางทีก็มาด้วยกันบางทีก็แยก ติดสี่ติดสามเก้าไม่มี แสดงว่ามันจะมาแต่สามกับสี่ สามสี่เก้าเลขติด เลขติด สามสี่เก้าเลขประจำวันเนาะสี่วันพุธ สี่วันพุธลบหนึ่งมาเป็นสามบวกห้ามาเป็นเก้า ลบหนึ่ง บวกห้าเป็นเก้า สี่เก้าสองเจ็ด เจ็ดมาเลยเจ็ดแปด เจ็ดแปดมาเลยหนึ่งสอง นี่มันก็เข้ามาหนึ่งหนึ่งอยู่ เนาะเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อวันวันจันทร์มันจะมาหนึ่งหนึ่งอยู่ สองก็ติดอยู่แต่มัน เจ็ดไม่มี เจ็ดมันไปอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอาไปสี่หนึ่ง สี่หก สามหนึ่งก็ชอบหกหนึ่งก็ชอบสี่หางจัดเลย สี่หางจัดไปเลย หรือมันจะสามสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองหางเนาะอันนี้ ใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ เอาแค่สี่หางก็พอ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแค่วัยรุ่น ดูคำเตือน เอาคลิปที่มันเข้าลงให้นะคะ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า